ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้มาดูสวนของยายเลี้ยงค่ะ
ไรนาสวนผสม
ค่ะไรไรนาสวนผสมของยายเลี้ยงค่ะ เห็นเขา
อ่านั้นสวนนะคะสวน
ค่ะ
อันนี้นานะคะ โอ้โอ้สวยงามมากเลย ทางบ้านพุมโปนนะนี่ฝั่งมาบ้านศาลา ต้นกล้วยสวยมากเลย
มาดูยายเลี้ยงเขาขยันค่ะ
อืม
มาเลย
นี่นะคะความ สวยงามของไรนาสวนผสม สวยจริงๆนะคะนี่แดดร่มลมตกแล้วนะคะ อันนี้แม่ลีนะคะผู้นำทางมานะคะ ก็เป็นญาติของแม่ลีเองนะคะ
ก่อนเนาะก่อนจะ
โอ
อืมวัน้นี้
ยังเนาะ
นี่
ต้องทำ
สวนผสมจริงๆสวัสดีค่ะ
ผสมจริงๆนี่ผสม
อันนี้คือ
ถั่วฝักยาวค่ะ
ถั่วฝักย
สวยมาก
อืมผลผลิต
าวปลอดสารปลอดสารพิษค่ะ
ปลอดสารพิษจริงๆ
เจ้าของ ปลอดสารพิษีค่ะ
ไม่ม ไม่มีปุ๋ยเคมีไม่มีอะไรเลยมีแต่ปุ๋ยคอก
นี่สวยจริงๆนะคะ
คุณยายเลี้ยงนะชื่อจริงอะไรคะ
ชื่อจริงชื่อธัญมัยมีบุญค่ะ
ทันคุณธัญมัย
คุณพันยาไมมีบุญ
ธัญมัยมีบุญค่ะ
ค่ะนี่มาทำไรนาสวนผสม
ค่ะที่มีน้อยก็เลยต้องผสม
มา
อืม
ไม่น้อยเลยนะคะนี่มีทั้งนาทั้งไร่ทั้งสวน
น้อยแค่ไม่กี่ไร่แค่สองไร่เอง
ทางกล้วย
ตรงนี้คือสองไร่ใช่ไหมคะ
จ้าสองไร่
สองไร่
สองไร่ครึ่ง
อืม
ทั้งหมดห้าน่ะทั้งหมดห้าข้างปลาริมอะไรข้างปลาริม
อ๋อ
อ
ด้วย
อ๋ออันืนี้ของปลาลิมด้วยใช่
ม
จ้าข้างปลาริมเอา
ไหม
อืม
ของเขาทำนี่
เขาให้เราทำเพราะว่าเขาทำไม่ไหวอยู่แล้ว
อืม
เขาเขามีที่
เขาไม่ได้มาทำเนาะเขาก็มีที่ทางเยอะ
อืม เอ้คุณยายพาไปชมนะคะ
จ้า
อืม นี่ถั่วลิสงเพิ่งถอนเมื่อวานนะคะ
ไปสักบันดาลรถ
ถั่วลิสงนะคะถอนไปเมื่อวานแต่ยังเหลืออยู่
เรือนหนึ่งอ่ะไป
อ่า
นี่ค่ะ
โอ้
สวยมาก
สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
นี่
สดสด
สดๆจากจากฟาร์ม
จากไร่
จากไร่
นะคะ
อ๋อนี่
ค่ะ
ปลอดสารพิษอ่ะยังมีหลงเหลือนะคะ โอ้สดสดเลยนะนี่
โอ้ กี่เม็ด
อืม ถั่วลิสงก็มีนะคะ
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มา
โอ้อีกแล้วสวยๆโอ้มีหลายต้นมี
อ่านี่นะคะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะนี่
นี่อุ้ยดกจริงๆนะคะนี่
สวยด้วยเนาะ
สวยค่ะ
อ่านี่หลงเหลือนะคะ
รวม
โอ
เออ้
ดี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 
ถั่วเหลือง
เรื่อง
บำรุงดิน
เขาถอนแบบไหนนี่
ก็เด็กๆเนาะเราไม่ได้มาไม่ค่อยสบายวันนั้นน่ะเขาก็มาทำแบบลุยๆแบบเหยียบๆทิ้งช่างมันเถอะ
ใครบอกให้ไม่สบาย
ใครบอกว่าให้ไม่สบายอ่ะ
<laughs>
เออสบายสบายสบาย
โอ้ต้นอย่างสวยเนาะ
ต้นสวยค่ะ
ให้เขาสวยเอง น้องแบงค์เอ่ยน้องกุ๊กกุ๊กไก่เอ่ยนี่แหละ
อืม
โอ้น้องกุ๊กไก่
อืม อืม
พากันมาทั้งสองคน้
โอ นี่ข้าวโพดตรงนี้สวยมากนะคะ
เนี่ยทำคนละน้อยละน้อยเนี่ยอันนี้
ไม่เป็นไรทำอย่างนี้แหละเพลินๆเก็บได้เรื่อยๆ
พันข้าวเหนียวมั้งหรือพันหรือพันหวานบ่ไม่แน่ใจลืมแล้ว
ข้าวเหนียว
แมงลักสวยมาก
เอาเออเอาไปปลูกมั่งก็ได้
แมงลักค่ะ ฉันปลูกแล้ว
มีเยอะแล้ว
ปลูกอย่างนี้เลยโหระพาค่ะ
โหระพานี่กำลังจะแตกเนี่ย
โอ้ สวยๆเลยเนาะ
สวยมาก
กำลังจะสุกยังไม่สุกเลยเดี๋ยวเอาทำพันธุ์ต่อ
อืม
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เก็บไปขายได้เรื่อยๆเนาะ
ไปขายให้แต่
ไหน ยังไม่ถึงเวลาขายเลยค่ะมีแต่เวลาแจก
เนี่ย
ขายก็ไม่พ้นบ้านเราเขาไปขาประจำ
อืม อุ้ยแต่ข้าวโพดสวยมากนะ
สวยค่ะ
สวยจริงอันนี้
สวยจริงๆค่ะ
สวยอยู่
ก็ยังสวยอยู่เลย
สวยมาก
อืมสวยมาก
ตรงนี้
นี่นะคะ
อันนี้ก็ต้นน้อยนา
น้อยนานะคะ นะคะ ต้นหอมก็มีผักบุ้งก็มี
เขาปลูกเป็น ดูนี่ เขาได้ขาย
ขนุนก็มี
ต้นขนุนมีมีอันอันที่มีเอ่อต้นขนุนต้นมะกรูดอะไรอะไรนะ
แล้ว
อะไรนะ
สับปะรดข่านะคะมะกรูด อู้เยอะจริงๆนะนี่ โอ
เคยเท่าไหร่หรอ
้นะคะนี่ กล้วย น้ำว้านะคะ ตกเครือเยอะแยะเลย ยาวๆใหญ่ๆเลยนะนี่ มีประมาณกี่กอคะนี่ อ่ะกล้วยสวยมากเลยนะคะ กล้วยเตี้ยก็มีนะคะ นี่โหระพาสวยมากเลยนะคะ
มาปิดอีกที
อืม
เพื่อความให้ชุ่มชื้น
โอ้
ไรก็เยอะเลยนะคะนี่ อ่าทางนี้ก็มีผักชีนะคะ
ผักชี
แล้วก็ข้าวโพดเป็นรุ่นต่อต่อรุ่นนะคะ
ผักชีก็ผักชีอันนี้เด้อถ้าต้องการนะ
นี่นะขึ้นช่ายก็มีนะคะ ใครต้องการบอกได้เลยนะคะ
สระน้ำเล็กๆอะไรนะคือนะกัดตามกำลัง <laughs> ตามกำลัง
อืม ให้ใคร ให้ใครมาขุดให้คะ
ให้อะไรนะโอจนนะ
อ๋อชั่วโมงละ
ชั่วโมงละ อ่าเจ็ดร้อยบอ
อืม
น่าจะแหละน่าจะแหละ
อืม
ขุดได้กี่ปีแล้วคะนี่
สามปีนี้แหละค่ะ
อืมสามปีนี้นะคะ
อืมน้ำใสเขียว
ตูนะคะเนี่ย ยาวไปเลยนะคะ รอบข้างก็เต็มด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
พัน ใคร
มีตะไคร้
อืม
ใครใครอยากได้มาเมามาเอาเลย เพราะว่าขายยากหน่อยปีนี้โควิดไม่กล้าไปตลาด
ค่ะ
อืม
ใครที่แบบขาดตะไคร้อยู่นะคะ อย่างเหมาก็มาที่นี่เลยนะคะ
เลยเอาไปทำ เอาไปทำยาเลยค่ะ
มาหาคุณยายเลี้ยงหรือ
ยายทัญไมมีบุญ
ธัญไมยมีบุญนะคะ ที่บ้านภูมิโปนนะคะ ปราสาทภูมิโปนของเรา บ้าน ก็อยู่หน้าปราสาท แต่นี่ก็คือไรนาสวนผสม
ผสมมาอยู่เนินเลยเลยบ้านมาหน่อย
เลยบ้านมาหน่อยมาทาง
เลยบ้านภูมิโปนมานิดนึง
มาทางบ้านศาลานะคะ
ทางตรงบ้านศาลานะคะ
มะพร้าวไฟนะ รับประทานได้เป็นยาก็ได้นะ
เป็นยาก็ได้ค่ะ แต่รออีกสองปี
อ้าวนี่ข้าวนะ สวยเลยนะคะ ถ้าน้ำไม่พอก็สูบจากสระนะคะ
จับใส่
อ่านกล้วยนะ เป็นแถวเลยตรงคะนานะคะ เป็นคะนาทองคำนะคะ ตรงนี้จะมีพริกนะ
อันนั้นครอบครอบ
สุดทางเดินไปเลย
ครอบครอบครอบ อะไรหนู
อ่าออกจากพริกทางข้างหน้านู้นก็จะมีชะอมนะคะอ่าตรงนี้เป็นชะอมนะคะ พริกตะไคร้ มะพร้าวมะละกอนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงมาก
น้อยนาน้อยนาบักขนุนบักเขียบ
อืม
อืมอะโวคาโด
โอ้
อะโวคาโดก็เพิ่งได้สองต้นแต่ไม่รู้กี่ปีจะได้กินเนาะนี่
โอ้ มีอะโวคาโดด้วยนะคะ
ลองทำดู จ้านี่ลง
ปลูกหลากหลาย ไว้รับประทานเองด้วย
เอาทุเรียนมาลงตายหมดแล้ว
บอกดาวมันนะคะ
สะเดา
สะเดาเล็กๆแต่ออกดอกแล้วนะ
ดาวมัน ดาวหวาน
สะเดาหวานยายบอกว่าจะทำเป็นรีสอร์ทด้วยนะนี่ รับนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อ๋อเพาะพันธุ์พริก
เพาะพันธุ์พริกนี่ อืม เป็นพริกพันธุ์มะละกอแล้วแต่แล้วแต่มี
อ๋อเพาะไว้อย่างนี้นะคะ
อืมเพาะไว้ค่อยแยก
อืม
แยกปลูกใหม่เพราะอันเก่ามันก็หมดอายุแล้ว
อืม โอ้
แล้วเพาะตามเรื่อย
ดีมากๆเลยนะเนี่ย เพาะแล้วก็เอาหญ้าคานะมาคลุมนะ
ลม มันเย็น
หญ้านะเอาหญ้า
แต่ก่อนไม่ต้องคุมอะไรหรอก
นี่ก็คือโซลาร์เซลล์นะคะ มีการขุดน้ำบาดาลนะคะเผื่อน้ำแห้งก็จะเติมลงไปในสระนะคะ มะพร้าวกล้วยไผ่นะคะเยอะเลยนะ นี่คืออะโวคาโดนะต้นสวยมากเลยนะคะ
อะโวคาโด
อันนี้น้อยนาแล้วก็ขนุน
ขา ขาและขนุน
ฝรั่ง โอ้เพียบเลยนะนี่
เออฝรั่งไม่ไม่มีคนมามาผูกให้เขาเลยนี่เขางอนไม่เกิดให้กินกินมั่งไม่กินมั่ง
อืมอะโวคาโดคุณยายบอกว่าสองปีแล้วค่ะแต่ว่าต้นสวยมากเลย กะประมาณกี่ปีคะได้ลูก
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันยังไม่เคยทำดูคนที่เขาทำกันนะ
อืม
ก็แล้วแต่เราให้ปุ๋ยมั่ง
อืม
น่าจะอยู่ขึ้นอยู่กับเราให้น้ำให้ปุ๋ยเลย
นะคะ หัวทุเรียนเอามาลงแล้ว แต่ว่าตายหมดนะ ก็เดี๋ยวจะปลูกใหม่อีก
ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้ขุดสระ
อืม
ตอนนั้นน่ะ
อืม ใครอยากแวะมาชมก็มาชมนะคะ ติดถนนทางไปบ้านศาลานะ จากภูมิโปนถึงศาลานะคะ ขอบคุณคุณยายมากนะคะ
ค่ะเช่นกัน
เดี๋ยววันหลังจะแวะมาชมอีก
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนาข้าวได้เกี่ยวระวังสวยๆก่อน
จ้าจ้า ขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณลูกศิษย์ทางนู้นด้วยนะ
จ้า เดี๋ยวไปถ่ายด้วยกันตรงนู้นเลยมันเยอะเลย
จ้า